รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย แว่นท็อปเจริญ ดี แท็ก Super สี่ จี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับที่นี่เจอกันนะครับช่อง เก้า MCOT HD ทุกคืนวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อนเวลาที่ท่านจะนอนแบบนี้นะครับพบกับรายการ
ยิ่งถก
กนกซักนะครับในค่ำคืนนี้ก็เช่นเคยนะครับมาชวนท่านได้ขบคิดเล็กๆน้อยๆไม่ให้เครียดนะฮะคิดในเรื่องราวที่พอจะสนุกสนุกก่อนจะนอนกันแล้วก็ได้ความรู้ด้วย
ฉันไม่ ฉันไม่เคยคิดอะไรเลย
นะฮะ อะไร
เธอก็สนุกสนุกไปคิดทำไมกัน
อาจารย์นะโทษนะ
คิดทำไมคะก่อนนอนให้มันเครียดเปล่าๆคุณคุณคุณผู้ชมคะเราหนุกหนุกกันนะคะ
อาจารย์นะตัวคิดเยอะ <laughs> แล้วก็มีเสื้อมอบให้
ใช่ค่ะ
วันนี้จะมอบเสื้อลำดับความเห็นที่เท่าไหร่ดีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ฮะ
อ่าขอเป็นลำดับที่แปด แปด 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 เก้า แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า สองค่ะ
ต้องยุ่งยากขนาดนั้นนะ
เดียนชอบเลขแปดค่ะวันนี้เขาบอกว่าเดียนดูตามดวงว่าเลขแปดเป็นเลขเฮงค่ะ
ใช่ไหมโอ้สำหรับคนจีนเลขแปดดีนะ
ค่ะเดียนก็เลยเอาเลขแปดมาก่อนนะคะแปดแปดแปดค่ะภาษาจีนกวางตุ้งนะฝัดฝัดฝัด
ส่งมานะฮะ ฝัดฝัดฝัดเหรอกวางตุ้ง
แปลว่าโชคดีค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่าก็ส่งมานะฮะที่ สี่ หนึ่ง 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 เก้า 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 นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีที่พักอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ย
มีค่ะ
ทุกวันนี้อาจารย์พูดเหนือได้เลยใช่ไหม
อ๋ออู้ได้กะ
โอ้โห
อืมจะอั้นจะอู้จะอี้กะ
ดีมากเลย นี่ถ้าเกิดทางด้านของราชบัณฑิตยสถานได้ชมอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่จะต้องภูมิใจเพราะตอนนี้ทางด้านของสำนักงานราชบัณฑิตยสถานเนี่ยนะครับเขากำลังเดินหน้าจัดทำพจนานุกรมภาษาไทยถิ่นสามภาคภาษาถิ่นน่ะ
ทำไมเหรอคะ ภาษาถิ่น
ภาษาถิ่นก็มีภาคเหนือ
เพิ่ง เพิ่งคิดจะทำเหรอคะ ก็ชาวบ้านก็พูดภาษาถิ่นกันมาเขาก็สืบต่อกันมาจนเดี๋ยวนี้อีเด็กรุ่นหลังมันไม่กล้าพูดภาษาถิ่นมันอับอายเพราะไม่ได้รับการอนุรักษ์
ก็นี่ไง ก็ทางราชบัณฑิตเห็นว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่พูดไม่ใช้ภาษาถิ่นก็เลยเริ่มเห็นวิกฤตถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยเนี่ยต่อไปจะไม่มีใครสืบทอดภาษาถิ่นเลย
แต่ลำบากนะคะถ้าพูดถึงอนุรักษ์ภาษาใต้ชุมพรไล่ลงไประนองนะคะพังงาตะกั่วป่าไปถึงภูเก็ตนะคะแล้วก็ลงไปนราธิวาสภาษาใต้ก็ต่างกันค่ะมามีน้ำเสียงต่างกันเขาจะอนุรักษ์ยังไงคะเขาจะใช้ภาษาไม่เอกไม่โทไม่ตรีเรียนว่าเรียนไม่รอดเขาคงต้องใช้
ทำไม เออ นี่
phonetic มาค่ะ linguistic ค่ะ
เขาจะนี่นะฮะจะเริ่มการอนุรักษ์ภาษาถิ่นนะครับโดยเขาจำจำแนกเลยนะภาคเหนือให้ใช้ระบบเสียงของจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อยึดเชียงใหม่เป็น center
ใช่ ภาคอีสานให้ใช้ระบบเสียงของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นศูนย์กลางแล้วก็ภาคใต้ที่อาจารย์บอกมันจะมีสำเนียงที่มันแตกต่างกันให้ใช้ระบบเสียงของจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม ใช่ค่ะ นครศรีธรรมราช
นครศรีนี่แหละฮะให้เป็นให้เป็นให้เป็นศูนย์กลางให้เป็นหลักส่วนรูปเขียนอักษรถิ่นจะมีอักษรธรรมล้านนาของภาคเหนืออักษรธรรมอีสานและอักษรไทยน้อยของภาคอีสานส่วนภาคใต้ไม่มีเรื่องแบบนี้นะเน้นที่เสียง
เน้นที่เสียงแต่เน้นที่เสียงภาษาเขียนก็เขียนแต่เวลาออกเสียงก็ออกเป็นใต้อะค่ะเดียนก็ว่ามันลำบากนะคะมันจะต้องมีตัวกำกับเป็นตัวพยัญชนะที่ออกเสียงได้เป็นสากลที่เขาเรียกว่า
เห็นไหมฮะ อืม เออ
phonetic อะค่ะเดียนว่ามันน่าจะต้องเป็นแบบนั้นเดียนเรียนปริญญาตรีเอกภาษาไทยค่ะ
โอ้โหเป๊ะมากเป๊ะมากนะฮะคือ
ค่ะ เดียนเรียนกับปรมาจารย์ภาษาเลยนะคะ
และที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดไปเมื่อสักครู่นี้ตอนต้นเนี่ยฮะทางราชบัณฑิตก็คงจะ จะยังไงอ่ะจะพูดให้จะสื่อสารให้เด็กๆรุ่นใหม่ได้เข้าใจว่าอย่าได้อับอายที่ต้องพูดภาษาถิ่นนะฮะ
เดียนเห็นด้วยนะคะไม่ต้องอายภาษาพ่อภาษาแม่เราค่ะ
ใช่
เราถือว่าเราเป็นกำไรนะคะเกิดมาเรามีภาษาใต้เรามีภาษาอีสานไปไหนก็แหลงใต้นี่ไม่ต้องอายใครเลยใช่ไหมคะก็อู้คำเมืองกะ
อืมอืม เออ
ใช่ไหมคะทำไมคะจะต้องมานั่งดัดจริตพูดแต่ภาษากะโอ๊ยตายถึงจะเป็นคนใต้แต่แต่ที่บ้านไม่พูดนะคะ
โอ้อย่างเงี้ยคือเด็กบางคนเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ว่าการที่ไม่พูดเนี่ยได้เสียของดีไปแล้ว
อืม แล้ว แล้วบางทีนะคะก็อยู่ใต้สำเนียงยังเป็นธงแดงอยู่เลยนะคะเสร็จแล้วพอกลับไปใต้นิดเดียวนะคะมากรุงเทพมาเทปแค่เดือนเดียวกูไม่แหลงใต้แล้ว
มาเทป <laughs> ไปแหลงใต้แล้ว
อันนี้ไม่ได้นะคะเดียนเสียใจค่ะที่โรงเรียนเดียนนะคะเด็กมาพูดภาษานะคะติดสำเนียงท้องถิ่นเดียนชื่นชมค่ะพูดแบบนี้ไว้ตลอดนะลูกนะเป็นเอกลักษณ์ค่ะแต่เวลาอ่านอะไรที่เป็นภาษากลางหนูก็ต้องพูดกลางให้ชัดนะลูกนะ
เออ อืมคือบางทีผมไปทำไปทำรายการต่างจังหวัดเนี่ยบางทีลงไปในภาคใต้เงี้ยบางทีก็แบบเออมีน้องคนนี้เกิดนครศรีเอาไปด้วยนึกว่าจะพูดใต้ได้อ้าวพูดไม่ได้
เออ พอเขาสืบ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะค้ะแต่บางทีการใช้ภาษาท้องถิ่นแบบทื่อบื้อมากเกินไปแล้วก็เอามาเล่นมากวนกันก็ไม่ค่อยดีนะคะอย่างเดียนเคยมีเด็กใต้อะค่ะเดียนบอกว่าเมือกก้อยเมือกวานไปหยิบพัดลมมาหน่อยสิลูกไม่ไหวค่ะแม่ร้อนเหลือเกินวานหยิบไม่ได้อะทำไมอะแม่วานให้หนูไปหยิบวานมีไว้ขี้
โอ อย่างนี้ไม่ได้นะ หมายถึงว่า เออ คือวานแปลว่าอะไร
วานคือทวารแปลว่าก้น เนี่ย
<laughs>
นี่ปวดหัวมากเลยค่ะ
โอ้ <laughs> ไอเด็กคนนี้ก็ตรงมากเลย
มาตรงอะค่ะเนี่ยเออคือบางคนนะคะก็ไม่พยายามปรับอะค่ะแต่
เออ แล้วมีอีกไหมอาจารย์ที่แบบข้อควรระวังในการภาษาเนี่ยคือคำมันแบบมันใช้ข้ามถิ่นกันแล้วมันความหมายมันเปลี่ยนมีอีกไหม
เดียนไม่รู้อะค่ะแต่เดียนว่ามันคงต้องมีนะคะเพราะเดียนไม่ได้เชี่ยวชาญภาษาทุกแบบทุกภาคนะคะ
มีเนาะ อืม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 แล้วก็บอกไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ตามท้องถิ่นต่างๆด้วยนะฮะว่าขอขอให้ใช้ภาษาถิ่นต่อไปกับลูกหลานนะฮะ
และเดียนจะบอกให้นะคะการที่มีภาษาถิ่นมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์มากเลยนะคะเพราะอย่างเช่นประเทศจีนเขาจะมีกวางตุ้งมีแต้จิ๋วมีไหหลำเหมือนกันค่ะเหนือหน่อยหนึ่งเราก็จะมีอีสานเออจะมีภาคเหนือซึ่งเป็นภาษาที่งดงามมากเลย
อ่า อืมอืม
นะคะก็ข้าเจ้ากับอู้คำเมืองกา
เอ เออดูสุภาพอ่อนโยน
กิน กินข้าวแล้วกา
เออ
ปี้
ปี้
<laughs> คิดอะไรล่ะ
พี่ พี่
เออพี่กระดกเห็นไหมพอเดี๋ยวเราปี้กระหนกค่ะ
พี่
กระดกแล้วอ๋อ
<laughs> แหม
ต้องคิด
อาจารย์อย่าเป็นนานเนี่ย
ฉันรู้
อาจารย์เขาก็เออในในเราจะเราเป็นสื่อมวลชนเนี่ยเราจะช่วยทางราชบัณฑิตในการสืบทอดอนุรักษ์ภาษาถิ่นเนี่ยอาจารย์คิดว่าวงการทีวีเราควรจะมีรายการที่ใช้ภาษาถิ่นไหมอาจารย์
ค่ะ เรียนว่าพวกเราก็พยายามแล้วนะคะเรียนเห็นมีค่ายเพลงบางค่ายนะคะร้องเพลงทางใต้ร้องเพลงภาษาเหนือร้องเพลงอีสานเรียนก็อยากให้รายการทีวีของเรานะคะมีภาษากลางเป็นภาษาประจำชาติก่อนซึ่งสื่อกันได้ทั้งหมดทั้งแผ่นดินแต่ในขณะเดียวกันถ้ามีรายการพิเศษเฉพาะและออกอากาศทางช่องหัดใหญ่ก็เป็นภาษาใต้อย่างเงี้ยเรียนชื่นชมนะคะว่าเราควรส่งเสริมเพื่อเป็นการอนุรักษ์ค่ะ
เออ อืม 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 ครับนี่นะฮะก็เน้นย้ำนะฮะน้องๆหนูๆรุ่นใหม่นะฮะอย่าได้ละเลยนะฮะก็ขอให้ใช้ภาษาถิ่นของหนูที่เกิดมาอย่างภาคภูมิใจอย่าอายอย่าอายเพราะมีของดีอยู่กับตัวนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กนกต้องหัดหลายภาษาเลยนะคะ
ใช่ เราเนี่ยเราอยากจะพูดเป็นเนี่ยเรากลับพูดไม่เป็นใช่ไหมฮะ
อยากพูดเป็นหรืออยากมีแฟนทุกภาคคะ
เอ๊ะมาเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย
เรียนรู้อะค่ะพอเวลากนกไปเหนือกนกก็พยายามจะพูดภาษาเหนือ
แต่สาวเหนือนี่น่ารักนะ
ใช่ไหมคะ
กิริยาอ่อนช้อยแล้วบวกกับภาษาถิ่นเขาดูแบบดูนุ่มนวลน่ะดูนุ่มนวล
ก็ต้องใช่ค่ะคุณก็ต้องหัดอู้คำเมืองกะ
เออได้ได้เดี๋ยวจะหัดจากอาจารย์เพราะอาจารย์พูดได้
อ่า โวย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 เตย
อะไรไวๆแปลว่าอะไรฮะ
โวยโวยเตย เร็วๆรีบไปหัดซะ
เวยเวย
อาเตย
โตยอ๋อรีบไปหัดซะ
อ่าใช่ค่ะ
ได้ครับได้ฮะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวมาอีกเรื่องหนึ่งฮะเวยเวยโตย
เดินไม่หลับค่ะ <laughs> เป็นแผ่นเล็กอะค่ะแล้วมีหลังคาเขาก็เขียนว่าสุขาเดียนเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปเนี่ยค่ะโอ๊ยป่า กระจายเหลืองไปหมดเลยแล้วเดียนก็สั่งพอดีเลยค่ะหนึ่งตัว
เวียนกลับขึ้นมาเวียนกลับขึ้นมา
มันคงต้องกินไอ้ที่ลอยมาจากยายป้านั้นบ้างแน่นอน